สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันครับมาเริ่มต้นที่ศึกไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกกันก่อนเลยครับฟินฮาร์ฟครับแพ้กับวอเตอร์ฟอร์ดไป0-1และเซนต์แพทริกครับเอาชนะเดอร์รี่ซิตี้ไป1-0ขยับมาที่ตารางคะแนนกันนิดนึงครับอันดับ 1 ยังเป็นแชมร็อกโรเวอร์ครับ19นัด38คะแนนครับตามมาด้วยสกินโกโรเวอร์ครับ19นัด38คะแนนเท่ากันครับและอันดับ3เซนต์แพทริกครับ20นัด38คะแนนครับถือว่าหัวตารางนี่ลุ้นกันสนุกเลยครับส่วนท้ายตารางครับลองฟอร์ดทาวครับ19นัด9คะแนนครับอันดับ 9 เป็นวอเตอร์ฟอร์ดครับ20นัด16คะแนนและฟินฮาร์ฟครับ20นัด20คะแนนขยับมาที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับ1คู่ครับฟิลเคียแพ้กับโคปาโวกไป1-2มาที่สกอตแลนด์ลีกครับกลับมาเตะกันแล้วครับเคลลี่ฮาร์ดครับแพ้กับดันดียูไนเต็ดไป0-1และอีดินเบิร์กซิตี้ครับแพ้กับเฮมิงตันไป0-1เช่นกันครับมาที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์1คู่ครับซินซินเนติครับเสมอกับโคลัมบัสครูไป2-2ขยับมาที่ศึกบราซิลซีรีบี3คู่ครับวาสโกดากาม่าครับเอาชนะแซมปายโอไป1-0ครับรอนดิน่าครับแพ้กับโกรานี่ไป0-1และโกยาร์ครับแพ้กับนาวติโกไป0-1มาดูคะแนนในศึกบราซิลซีรีบีกันนิดนึงครับอันดับ1ครับนาวติโกครับ10นัด24คะแนนครับตามมาด้วยโกลิบาครับ9นัด20คะแนนครับอันดับ3เป็นแซมปายโอครับ10นัด18คะแนนและอันดับ4ครับเดอเลสตาร์บราซิลครับ10นัด17คะแนนท้ายตารางครับอันดับที่20ครับแลมโบเบเลมครับ9นัด7คะแนนครับอันดับที่19ครับรอนดีน่าครับ10นัด7คะแนนครับบราซิลเดโปเทสครับ9นัด7คะแนนเท่ากันครับและวิตโตเรเบียครับ9นัด7คะแนนเช่นกันครับขยับมาที่ศึก AFC Champions League เมื่อวาน2คู่ครับคิดชีครับเปิดบ้านเสมอกับเซเรโซโอซาก้าไป0-0ครับมาที่อีกคู่ครับกวางโจ FC ครับแพ้กับการท่าเรือครับอีกหนึ่งตัวแทนจากประเทศไทยไป1-5ครับโดยการท่าเรือได้ประตูขึ้นนำไวเลยครับในนาทีที่5ครับจากเซจิโอซัวเรสครับและต้นครึ่งหลังครับกวางโจ FC มาได้ประตูตีเสมอ1-1ครับในนาทีที่49ครับจากการที่บอลฉลับทิตวีเข้าประตูไปครับและนาทีที่53ครับเป็นบดินผาลาครับมาปั่นโค้งๆให้การท่าเรือขึ้นนำเป็น2-1ครับถัดมาอีก3นาทีครับเป็นดาวิดโรเชล่าครับมายิงจุดโทษครับในนาทีที่56ครับให้การท่าเรือขึ้นนำเป็น3-1ครับและในนาทีที่76ครับการท่าเรือมาได้ประตูเป็น4-1ครับจากการที่บอลฉลับหวังเวงชวงเข้าประตูไปครับและนาทีที่93ครับเป็นชาลิวแชปปุยครับมายิงประตูปิดท้ายครับให้การท่าเรือเอาชนะไป5-1ครับโดยที่ตารางคะแนนคู่นี้ครับอันดับ1เป็นเซเรโซโอซาก้าครับ6นัด14คะแนนครับตามมาด้วยขิดฉีจากฮ่องกงครับ6นัด11คะแนนและการท่าเรือ FC ครับ6นัด8คะแนนส่วนกวางโจ FC ครับ6นัดไม่มีแต้มครับก็ถือว่าเป็นการปิดท้ายได้สวยครับสำหรับการท่าเรือ FC ครับต่อไปก็ตั้งหน้าตั้งตาคว้าแชมป์ในลีกให้ได้ครับและวันนี้จะมีอีกหนึ่งตัวแทนจากประเทศไทยลงทำการแข่งขันครับเชียงราย FC ครับจะเจอกับ Tampines Rovers ครับโดยจะแข่งขันที่สนามโลโคโมทีฟสเตเดียมครับในวันนี้ฮะเวลา 3 ทุ่มครับตามเวลาประเทศไทยครับถ่ายทอดสดทาง True Sport 2 ครับมาเป็นท้ายที่ศึกโคปาอเมริกานัดชิงอันดับที่ 3 ครับโคลัมเบียครับเอาชนะเปรูไป3-2ครับทำให้โคลัมเบียคว้าอันดับ 3 ในรายการนี้ไปครับส่วนนัดชิงชนะเลิศครับที่บราซิลจะพบกับอาร์เจนตินาครับจะแข่งกันในเช้าวันที่ 11 ครับและนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับฝากทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามตั้งพวกเราเป็น See First ได้ยิ่งดีครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลฟุตบอลแบบนี้ทุกวันครับ